ครับผมสวัสดีครับชาวเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ จะมาบอกวิธีการนะครับ ต้นนี้หลังจากที่มีอาการใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองทั้งต้นนะครับผม ใบเหลืองและ ยอดก็เป็นก้านธูปนะครับผมเกิดจากเชื้อรานะครับ เชื้อราลงรากนะครับผม ผมก็ได้ทำการแก้ไขนะครับเบื้องต้นนะครับผมก็คือนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะราดไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มา อาจจะเป็นเชื้อสดหรือว่าผงก็ได้นะครับผมเอามาราดนะครับ หลังจากนั้นอีกเจ็ดวันนะครับห่างกันอีกเจ็ดวันผมก็ราดฮิวมิกนะครับฮิวมิกเพื่อจะเร่งรากเขานะครับ ฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกนี่เป็นสารเร่งรากชั้นดีนะครับผม หาซื้อได้ตาม ร้านขายยาขายเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับพวกฮิวมิกนะครับ ก็ไม่แพงครับผมโลละไม่กี่บาทครับผม ก็หาซื้อมาใช้กันได้นะครับผม ก็มาบอกเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับการที่แก้ไขต้นทุเรียนที่เหลืองครับจากเชื้อรานะครับ แล้วก็อีกเจ็ดวันนะครับ ผมก็ได้ทำการราดราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เพื่อเป็นการปรับสภาพดิน ไปในตัวนะครับ แล้วจะช่วยตรึงไนโตรเจนตรึงอาหารไว้ที่โคนต้นนะครับผม เพื่อให้ ดิน ทำการปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็จะเป็นการปรับสภาพดินไปในตัวนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่ไตรโคเดอร์มานะครับ ฮิวมิกนะครับแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จากอาการที่ใบข้าวเหลืองทั้งต้นนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ใบข้าวเหลืองทั้งต้นนะครับ ใบข้าวเหลือง ไม่มีเขียวเลยสักใบนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ร่องรอยยังเหลืออยู่เลยครับนี่ ก้านจะเป็นแบบนี้ครับก้านแห้งไปแล้วนะครับนี่ ร่องรอยนะครับนี่ยอดเขาได้แตกออกมาใหม่นะครับ นี่ยอดก็ได้แตกออกมาใหม่นะครับนี่ ครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับผม ทำการแก้ไขอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับต้องใช้เวลานะครับในการแก้ไขนะครับต้นนะครับ ที่เกิดจากเชื้อราลงรากนะครับผม เกิดจากให้น้ำเยอะเกินไปนะครับ และที่ในสภาพดินที่เป็นกรดนะครับ เชื้อราจะเจริญเติบโตในดินที่เป็นกรดนะครับผม ก็ได้ทำการแก้ไขครับผม วันนี้ก็มาบอกเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ทุเรียนใบเหลืองเป็นก้านธูปแก้อย่างไรนะครับผม ก็ได้มาอัปเดตให้ดูครับผมต้องใช้เวลานะครับในการแก้ไขนะครับอย่าใจร้อนนะครับ ทำทุเรียนอย่าใจร้อนครับต้องใจเย็นๆนะครับรอดูอาการเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องรอดูอาการเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้แตกยอดออกมาใหม่สวยงามนะครับผม หลังจากที่ป่วยมานานนะครับ เขาป่วยมานาน ตอนที่เขาป่วยก็ห้ามใส่ปุ๋ยห้ามฉีดฮอร์โมนนะครับ ห้ามฉีด ธาตุอาหารต่างๆนะครับห้ามเลยนะครับตอนที่เขาป่วยนะครับ ให้รักษาเขาให้แข็งแรงก่อนครับ เพราะว่าตอนเขาป่วยเขายังจะไม่พร้อมรับอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนเขาป่วยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็เอาไปปรับใช้กันได้ครับ วิธีการป้องกันก็คือนะครับ ปรับสภาพดินให้คงที่นะครับผมปรับสภาพดินนะครับ อย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับ ก็ดูดินเป็นหลักนะครับ ต้องบำรุงดินให้เป็นหลักนะครับ สำหรับต้นนี้ก็พลาดนะครับ ก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับผมสำหรับสวนทุเรียนชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับ ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับผมเรียนรู้ศึกษากันไปนะครับ ก็มีไตรโคเดอร์มามีฮิวมิกแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสำหรับผมนะครับ ท่านอื่นมีอะไรดีๆก็เม้นมาแนะนำกันได้นะครับผม ท่านอื่นมีข้อมูลดีๆมี อะไรดีๆก็เม้นมาแนะนำกันได้ครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สำหรับต้นนี้ผมก็ได้ทำแบบนี้มานะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับได้แบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับผม ก็ยอดก็กำลังจะกลางนะครับนี่นี่เป็นใบดาบ ครับ ยาฆ่าแมลงก็ฉีดไปแล้วนะครับ แต่ปุ๋ย ธาตุอาหารอย่าเพิ่งใส่ครับตอนที่เขาป่วยนะครับ เพราะว่ามันจะ เขายังไม่รับไม่พร้อมรับอาหารครับตอนที่เขาป่วยนะครับ เราต้องทำรากทำใบให้เขาแข็งแรงก่อนครับ ให้เขาพร้อมที่จะรับอาหารนะครับผม ก็ให้รักษาเขาจนหายดีนะครับค่อยให้อาหาร ทางดินหรือทางใบก็ได้นะครับ สำหรับจะเป็นธาตุรองธาตุหลัก นะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู เอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับ ช่องปอปั้นชาแนลนะครับ ก็ จะ หาข้อมูลดีๆครับหาข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์มานำเสนอครับผม แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับสำหรับสวนทุเรียนชาวสวนทุเรียนนะครับ ส่วนนี้ก็ โอเคครับผมหลังจากที่ ทำการแก้ไขไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็พาเดินดู มาอัปเดตให้ดูครับผม เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆครับ ที่หาความรู้จะได้เอาไปปรับใช้ในสวนตัวเองครับ ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ทำเองได้นะครับทำเองได้ครับ จะเป็นพวกไข่พวกน้ำปลาผงชูรสนะครับ ไข่น้ำปลาผงชูรส เขาจะมีประโยชน์มากมายนะครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สำหรับ มามาบำรุงดินครับปรับสภาพดินนะครับ ประโยชน์มากมายครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางครับผมสำหรับมือใหม่ๆนะครับ ก็เอาไปปรับใช้กันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็อยากถามอะไรก็เม้นเข้ามาถามกันได้นะครับผม ผมยินดีที่จะตอบให้นะครับถ้าผมรู้นะครับ หรือใครมีข้อมูลดีๆอะไรก็เม้นมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับผมเม้นมาแนะนำกันได้ครับไม่ว่ากันนะครับ ทุเรียนเรียนไม่จบนะครับผมก็ เอ่อเอาประสบการณ์ที่สวนตัวเองมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ให้มาเอาไปเป็นแนวทาง นะครับผม ให้ไปเป็นแนวทางใช้กันนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้เอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่กำลังหาความรู้กำลังศึกษาเรื่องการปลูกทุเรียนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะครับแต่ว่าก็มาแบ่ง มาแชร์ประสบการณ์ครับสำหรับ ที่ผมทำทำในสวนของผมนะครับ ต้นนี้ก็ ใบอาจจะหนาไปหน่อยครับผม ใบนี้ก็เริ่มเพสลาดนะครับแต่ใบยังไม่แก่นะครับ ใบยังไม่แก่นะครับเห็นใบเหลืองๆอย่างนี้ยังไม่แก่นะครับ เดี๋ยวใบเขาแก่เขาก็จะเขียวนะครับ ทุเรียนชุดนี้ก็ได้หนึ่งปี เอ่อสามเดือนนะครับ ก็พามาชมสวนครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม เอ่อสำหรับ มือใหม่ๆก็ เข้ามาหาความรู้กันได้ครับผมสำหรับ คนที่มีความรู้ก็เม้นมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้หาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ สวยงามนะครับผม ก็เพิ่งจะโดนแสงแดดครับวันนี้หลังจากที่อากาศปิดมาหลายวันนะครับ อากาศปิดฝนตกทุกวันนะครับผมสำหรับทุเรียนโคราชสวนผมอยู่โคราชครับผม เอ่ออยู่อำเภออำเภอคอนบุรีนะครับคอนบุรีครับ ก็เอามาเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ๆนะครับ สำหรับการแก้ไขทุเรียนที่ใบเหลืองเกิดเชื้อรานะครับ แก้ไขเบื้องต้นไปก่อนนะครับผม ครับผมถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ